สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง JessiFreyaNarakTV นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ค่ะ เล่น map หนีตำรวจ อ้าว เป็นอะไรไม่รู้ เราจะหนีออกจากคุก อ้าว ไปไง ขึ้นบันไดกัน อ้าว ตก ตกเลย อันนี้คือห้องอะไรไม่รู้ อุ๊ย มีเงินด้วย ได้เงินมาค่ะทุกคน อันนี้คืออะไร เปิดไม่ เปิดไม่ได้ ต้องกระโดดไป อ้าว กระโดด ตายเลย ไปกัน ไปได้กล่องยากับ ไปไม่ได้ ต้องกระโดด อึ๊บ ไปไปไป ไม่จับแปะ จับแปะ อี ลงไปเลย ข้ามข้ามข้าม ว้าว วาย ตำรวจมาแล้ว โอ้ โดนตำรวจจับ กระโดดหนีตำรวจกัน ตามมาใหญ่เลย เย้ หนีได้แล้ว เก็บเงินก่อน ไปไปไป ลงมาในท่อนะคะ อืม อันนี้อยู่ในห้องน้ำเหรอ อยู่ในห้องน้ำด้วย เจอทางไปแล้วค่ะทุกคน ลงไปเลย โห ลงมาอยู่ใต้ดินเลย ว้าย ผีมา ซอมบี้อยู่ใต้นี้ ไป กระโดด ว้าย โอ้ โดนตีแล้ว โดนซอมบี้ตี ไปกันค่ะ ปึ๊บ ว้าย โอ้ โอ้ย ค้างคาว โอ้ ลืมหยิบเหรียญ ว้าย มีธนูด้วย นี่ยา ไป อันนี้คืออะไรอ่ะ ว้าย โอ้ มีผี อืม เราต้องระวังด้วย กลมๆ นะคะ โอ้ โอ้ย มาแล้ว เราต้องตีจ้ะ เราทำอะไร มาแล้ว ไปกันไปกัน ว้าย โดนตี โดนตี ว้าว อ้าว ตกเลย ไปกัน ไปกัน โดด กระโดด มีสีกระดูก สีมัน โอ้ มียาด้วย ว้าย ตกเลย โห น่ากลัวมาก โอ้เงินเยอะแยะไปเลย จะไปยังไงดีนะ ไปได้แล้วค่ะ มันต้องขึ้นไปด้านบน ใกล้จะทางสงสัยใกล้จะถึงทางออกแล้ว อ้าว ยังไม่ถึงเลย เราต้องมาทำอะไร วิ่งไว กินแล้ววิ่งไวค่ะ ไปกันเลยทุกคน ว้าย กระโดดสูง อ๋อ ตกเลยนะคะ ไปกัน ไปกัน ปึ๊บ ฟิว กระโดด กระโดด โอ้ มีเลเซอร์ด้วย อุ้ย เลือดลดเลยทุกคน เรามาถึงแล้ว เราชนะ เราต้องขึ้นบันไดไปด้านบน ด้านในนี้มีเงิน โอ้โห เยอะมากทุกคน รวยเลย ฮ่าฮ่า เจอตำรวจอีกแล้ว ทำไมเจอตำรวจบ่อยจัง ตำรวจ ว้าย ตำรวจ มาแล้ว ตำรวจมาแล้ว ว้าย ตำรวจเห็นแล้วอ่ะ รอตำรวจมาก่อน ตำรวจไม่เห็นเหรอ มาแล้วของจริงเลย วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ทำไม อย่า ช่วยด้วยค่ะ เราต้องไปแอบตำรวจด้านบนนี้ก่อน ตำรวจไม่เห็น เราก็จะกลับไปที่เดิม เราต้องไปเอาบันไดกันให้มันดีๆ ไปได้แล้ว เชิญกันเยอะมาก ไปกันไปกัน มีลมด้วย ลมพัด ว้าวลมพัดลมพัด ใกล้ถึงทางออกแน่เลย โอ้โห ลอยได้ ว้าย โอ้ my god ว้ายตกเลย ไปไปไปทำไมไปไม่ถึงนะ หรือว่าเราต้องไปด้านบนหรอ เงินก็ไม่ได้ด้วย ตกตกตก ทำไมยากจังเลย อ้าว ก็ง่ายนี่นา ทำไมถึงหมุนแบบนี้ ไปเร็วไปเร็ว ตีอะไรอะ เปิดวาร์ป เรา เก็บเงินไม่ได้เลย เราขึ้นอันนี้ก่อนเลย ด้านบนนี้มีอะไรหรือเปล่า นี่ไง ตรงนี้อีกหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ ต้องขึ้นไปด้านบน ว้าย ตก เราต้องขึ้นไปด้านบนเลย ไม่นะ กลัวมาก อ้าว ว้าย เอ้า ทำไมมาอยู่ด่านนี้เนี่ย งั้นตายเลย เราจะขึ้นเป็นใหม่นะคะ อ้าว เดินเร็วเกินไป นี่นี่นี่ได้แล้ว ไปกันทุกคน มา ไม่น่ากระโดดเลย <laughs> เราตีครบแล้ว น่าจะต้องขึ้นทางนี้หรือเปล่า อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่มีอะไรแล้ว เราไปได้แล้ว เงินเยอะมาก ไม่ได้ของเต็มแน่เลย ใช้ของกระโดดขึ้นไป ต้องเป็นบันไดจ้ะทุกคน โอ้ my god อ้าวทำไมเป็นแบบนี้ ปึ๊บได้บันไดแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ เราจะเป็นอะไรไหมอ่ะ เฮ้ย โอ้ my god เราโดนใบพัดลมยักษ์พัดเราอยู่ตอนนี้ โอ้ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในท่อนะคะ ไปไม่ได้เราต้องไปหาสวิตช์มาเปิด เราต้องขึ้นจากด้านนี้หรือเปล่า อืม ไปไงนะ ต้องไปฝั่งนี้ อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ สงสัย กระโดดไม่ขึ้น <laughs> ติด ได้แล้ว ไปกัน ปึ๊บ โอ้โห เราไม่เก็บเหรียญดีกว่า เดี๋ยวจะตก ฮึบ เกือบ อะไร โอ้โห มันเหรอ อืม คิดว่าจะเจออะไรอย่างอื่น ว้าว แรงมากเลย ต้องเอาปืนยักษ์ ดูรอบๆค่ะ อันนู้นคือห้องที่เรามาเหรอ เราต้องไปทางไหน ไม่ใช่ทางนี้ เราต้องไปทางนู้น ไปกันทุกคน อืม มียาหรือเปล่า โอ้เลเซอร์อีกแล้ว ว้าย ขึ้น อุ้ยคืออะไรไม่รู้ว่า ใช้นี้ยิงได้ ยิงได้ด้วย คือ
Intruder.
ว้าว
Intruder. The authorities have been notified.
อุ้ยเกือบ เราต้องกระโดดไปก่อนค่อยยิง หนีไปกัน อุ้ยมีเลเซอร์ ว้าย ว้าว อันนี้คืออะไร เราต้องยิง ว้าย ตาย กระโดด เย้ชนะแล้ว อุ้ยมีรถด้วยแสดงว่าเราชนะแน่เลย กลับบ้านกันเด้อ ไปกันเลยจ้า อืม ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย อ้าว ต้องยิงคน อ๋อ จะมาเป็นทาง ขึ้นไปกันเลยดีกว่า อึ๊บ อุ้ย งูเห่า ขึ้นลิฟต์กันเลย โอ้ ทำไมงูเยอะจัง งูฉก งูฉก เจองูอีกแล้ว เยอะมาก โห มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย ขี่เฮลิคอปเตอร์กลับบ้านเลย ว้าว เราชนะแล้วค่ะทุกคน ใส่เสื้อตำรวจด้วย มาดูป้ายดีกว่า ว้าว มีอะไรบ้าง ความมองไม่เห็น super speed เลยนะ เดี๋ยว โอ้ เราตัวสูงมากเลย วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ